สวัสดีครับผมเพชรพันล้านเกียรติทอฝันครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
สามอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
จาติกอุบลครับ
อยู่ที่อุบลเลย
ครับผม
มีใครเป็นผู้บังคับซ้อมแล้วมั้ง
เพื่อนเพื่อนพี่พี่ในค่ายครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
สิบห้าปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยห้าสิบแปดครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
สี่สิบหกครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้มาเจอห้วยเสนง
ครับ
ยังไม่เคยต่อยเขานะ
ใช่ครับ
ครั้งแรกเลย
ใช่ครับ
ศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ศึกษามาแล้ว
เขามวยสไตล์
ฝีมือครับ
วันนี้มาเจอเขาวางเกมวางแผนไงดี
ครับผม ต่อยไปเรื่อยๆครับตามเกม
อ่า ล่าสุดต่อยไปที่
อุบลครับ
อันนั้นช่างต่อยแล้วปล่อยต่อย
ปล่อยต่อยครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะครับ
ชนะวันนี้เลยมารังสิตนะวันนี้ช่างต่อย
ครับผม ครับ
เวกีกิโล
สี่สิบสามครับ
เมื่อเช้าสอบหนักยัง
ครับ
เป็นไงบ้าง
น่าจะพอดีครับ
มาพอดีมาสบายเนาะร่างกายเป็นกี่เปอร์เซ็นต์
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่ายเนาะ
ครับผม
คุมมากี่กิโล
สองกิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
สามสิบครั้งครับ
คนจังหวัด
อุบลราชธานีครับ
อ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย ฝากเชียร์เลย
ฝากเชียร์ผมด้วยนะครับวันนี้
เต็มที่นะ ขอให้โชคดีขอบคุณครับ
เต็มที่ครับ